ราคาณตอนป้ายแดงของเขานะครับณตอนนั้นประมาณ เก้าแสนกว่าบาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับเป็นมือสองแล้วนะครับผมคุณลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกับซิ่งอีกแล้วนะครับเราอยู่ที่ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับเจอซิ่งแล้วนะครับวันนี้ไม่พลาดที่จะนำรถสภาพสวยๆนะครับแล้วก็ราคาถูกๆมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับได้เลือกสรรไว้เป็นรถคู่ใจนะครับวันนี้ซิ่งอยู่กับเขาแล้วครับเจ้าคันนี้ครับเป็นเจ้าตัว Nissan PULSAR นะครับผมเป็นตัวท็อปของเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับซึ่งเป็นตัว เอส วี นะครับผม Option เอส วี เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยแล้วก็เจ้าตัว PULSAR คันนี้นะครับราคายังถูกมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูสภาพของเจ้าตัว PULSAR คันนี้ดีกว่าครับผมตามซิ่งมาเลยครับผมสำหรับ PULSAR เอส วี นะฮะจะเป็นรถสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูนะครับก็จะไปอยู่ใน segment เดียวกับพวก Sylphy นะเครื่องยนต์จะใช้ตัวเดียวกันเลยนะฮะรหัสเครื่องยนต์เดียวกันแต่ว่าถ้าเป็น PULSAR เนี่ยจะเป็น ห้า ประตูนะเป็นแฮชแบ็กถ้าเป็น Sylphy ก็จะเป็นแบบ สี่ ประตูนะครับผม ตัว เอส วี เนี่ยที่สังเกตได้อย่างชัดเจนนะฮะในส่วนของด้านนอกนะครับ ก็จะมีในส่วนของล้อแม็กนะครับล้อแม็กเนี่ยจะเป็นลาย ออกสีเทารมดำนะครับออกสไตล์ดุๆเคร่งขรึมนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะฮะสำหรับ เอส วี เนี่ยก็จะย้ายมาอยู่ตรงกระจกมองข้างแล้วนะครับ ที่มือจับของเขาเนี่ยก็จะมีปุ่ม Keyless Go นะครับสามารถล็อกแล้วก็ปลดล็อกรถจากด้านนอกได้เช่นกันนะครับก็มีมาให้นะครับสเกิร์ตนะครับมีมาให้รอบคันอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่น เอส วี คันนี้นะครับผมตกแต่งมาทั้งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับผม คิ้วกันศาสตร์ก็ตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากเจ้าของเดิมนะครับผมคันนี้นะครับตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวมุกนะครับสำหรับสีขาวมุกเนี่ยอย่างที่ทราบกันนะครับณตอนป้ายแดงเนี่ยสีขาวนี้ก็จะราคาแพงกว่าสีอื่นๆนะครับขึ้นไปอีกประมาณสักหมื่นกว่าบาทถึง สองหมื่น เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะฮะ ตามกันเข้ามานะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับตัว เอส วี เนี่ย ไฟท้ายเขาจะโดดเด่นแตกต่างนิดนึงนะครับก็จะเป็น ออกสีขาวแดงนะครับแล้วจะมีรมดำอมดำนิดๆอยู่ตามขอบตรงนี้นะครับผมอ่านะฮะด้านหลังคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์วัดระยะมาให้นะครับสติกเกอร์บ่งบอกรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับผมตามกันเข้ามานะฮะสำหรับตัวสไตล์แฮชแบ็กอย่างนี้ก็จะเปิด ด้านท้ายได้ง่ายๆแบบนี้นะครับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ จะมีพื้นที่ค่อนข้างเหลือเยอะเลยแล้วก็ตัวตัวนี้เนาะจะเป็นตัวบังของนะครับผมเราสามารถวางเอาตัวนี้ปลดออกได้นะครับเพื่อมันเป็นที่วางของอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับก็คือเหมือนวางมีของวางไว้ได้สองชั้นเลยนะครับผมตัวเบาะนะครับสามารถพับได้นะครับตัวเบาะแถวหลังเนี่ย สามารถพับราบไปได้เลยนะฮะกรณีถ้าเรามีสัมภาระที่ต้องการพื้นที่นะครับที่จะต้องการทะลุออกไปในยาวๆนี้ ก็อเนกประสงค์ดีนะครับผม อ่า เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงมีครบนะครับอุปกรณ์จำรถเนี่ยยังมีครบอยู่เลยทุกชิ้นเลยนะครับ นะโอเค ด้านนี้กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูให้ทั่วๆกันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวสีของรถเนี่ยก็เรียบร้อยสวยงามดีนะครับ ไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มและไม่มีริ้วรอยอะไร เราเก็บริ้วรอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าประมาณนี้นะ ภายนอกโดยรวมก็สภาพสวย เดี๋ยวเราไปดูออปชันที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับสำหรับ เอส วี เนี่ยภายในเขาจะมีอะไรกันบ้าง ตามที่มาเลยครับผม มาครับเข้ามาดูภายในห้องโดยสารของ PULSAR SV คันนี้นะครับผม เรามาเริ่มกันที่กุญแจเลยแล้วกันนะครับ กุญแจเนี่ยก็จะเป็นได้กุญแจแบบอัจฉริยะนะครับ Immobilizer นะครับ มาพร้อมกับตัว Push Start นะคันนี้สามารถ Start Stop ได้ที่การกดปุ่มเลยนะครับผมสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับคันนี้เลขไมล์ของเขานะครับใช้น้อยด้วยนะฮะเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับผมออปชันต่างๆเนาะเริ่มมาที่พวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยเนี่ยเขาจะมีตัว multifunction อยู่ด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ตัววิทยุนะครับจะเป็นวิทยุแบบ ซี ดี นะครับแล้วก็มีเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้อันนี้ยังเป็นสไตล์เดิมๆนะสมัยนั้นนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมแล้วก็ตัวแอร์นะครับจะเป็นแอร์ออโต้นะครับสามารถปรับแยกฟังก์ชันนะครับแยกซ้ายแยกขวาของใครของมันก็ได้นะครับแล้วก็ตัวคอนโซลกลางนะครับผมตัวนี้นะฮะจะตกแต่งด้วยลาย Kevlar มาให้นะฮะสำหรับรุ่น เอส วี นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยจะเป็นลาย Kevlar ตรงนี้นะครับแล้วของแผงข้างก็จะเป็น Kevlar แผงข้างด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับผมที่วางแขนนะครับผมพร้อมกับที่วางแก้วน้ำก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลางนะครับผม headroom เหลือนะครับกว้างๆนะครับนั่งสบายนะครับตัวเบาะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบาะดำสนิทเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยด้านหลังนะครับเขาก็จะมีแอร์ตรงกลางมาให้ด้วยนะครับซึ่งในตัวตัวที่เป็นรุ่นต่ำกว่านี้เนี่ยรุ่นถ้าเป็นรุ่น S ก็จะไม่มีเนาะแต่ว่าตัวตั้งแต่ตัว V เอส วี เนี่ยเขาก็จะมีแอร์ตอนหลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้นะครับเพื่อให้ไม่ร้อนเกินเกินไปนะครับถุงลมนิรภัยมีมาให้นะครับสองจุดนะครับสองตำแหน่งนะครับด้านหลังก็อย่างที่แจ้งไปในเมื่อสักครู่นะฮะก็สามารถปรับพับได้รูปแบบการใช้งานก็หลากหลายนะครับผมใครที่ชอบภายในแล้วก็การใช้งานที่อเนกประสงค์ผมว่า Pulsar ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันบ้างครับว่าคันนี้สวยเดิมขนาดไหนไปเลยครับผมครับเรามาดูโครงสร้าง body ของเจ้าตัว Pulsar คันนี้กันบ้างครับผมสำหรับตัวสีภายนอกนะครับอาจจะมีเก็บริ้วรอยเก็บสีบ้างนะครับจากการใช้งานแต่ว่าปัจจัยหลักนะครับของการดูรถมือสองเนี่ยเราก็จะดูในส่วนของด้านหน้านะครับว่าห้องเครื่องมีการชนไหมบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไปไหมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฝากระโปรงแล้วกันนะครับตัวเม็ดอาร์คนะครับตรงฝากระโปรงเนี่ยก็ยังคมชัดนะครับผมนี่ครับซีลยางเดินเรียบปกตินะครับปั๊มนูนนิสสันอย่างตัวนี้ก็ยังอยู่ครบเลยสติกเกอร์นะครับจากโรงงานนะครับที่จะมีสามชิ้นนี้ก็ยังมีมาให้นะครับผมตัวน็อตนะครับซอกด้านในต่างๆนะครับก็ยังเดิมๆอยู่นะครับคานหน้านะครับอย่างที่เคยแจ้งไปในหลายๆคลิปเลยนะครับคานหน้าตัวกลางของตัว Pulsar หรือ Sylphy เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นสีเทานะฮะจะไม่เหมือนกับด้านข้างนะครับที่คานด้านข้างก็จะเป็นสีตัวรถด้านนอกนะครับแต่ว่าคานกลางตัวด้านหน้านี้จะเป็นสีเทานะครับผมห้องเครื่องนะครับผมคันนี้เครื่องใสๆแห้งๆนะครับไม่มีเยิ้มนะครับรถถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้เลยนะครับผม โอเคครับ <coughs> ใครที่ดู PULSAR มาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับ สนใจเจ้าตัว PULSAR หนึ่งจุดหก SV ตัวท็อปตัวนี้นะครับ ราคาณตอนป้ายแดงของเขานะครับ ณตอนนั้นประมาณ เก้าแสนกว่าบาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับเป็นมือสองแล้วนะครับผม คุณลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้าสามารถจัดได้เต็มเลยนะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยจะประมาณเพียงแค่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาท ก็เป็นเจ้าของเจ้าตัว PULSAR ตัวท็อปคันนี้กันได้แล้วนะครับผม ใครที่สนใจนะครับผมเรามีบริการนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านบ้านเลยนะครับ คุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อีสานเราดูแลให้นะครับ มีเจ้าที่ไปบริการให้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้วก็ยังมีบริการจัดส่งรถให้ถึงที่เลยนะครับผมใครสนใจนะครับ ก็รีบโทรมาได้เลยครับผม ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก นะครับ จะมีเจ้าที่คอยให้ข้อมูลคุณลูกค้าอยู่นะครับผมสอบถามมาได้เลยนะครับ วันนี้ซิ่งขออนุญาตลาไปพร้อมกับ PULSAR คันนี้แล้วครับผม สวัสดีครับ